ทหารหนุ่มผู้หนึ่งต้องออกไปรบแดนไกลทิ้งภรรยาสาวสวยไว้ที่บ้าน นานเป็นเวลา2 ปีเต็ม เมื่อได้เวลาที่จะกลับบ้านเขาก็รู้สึกดีใจมากที่จะได้เจอกับภรรยาผู้เป็นที่รักยิ่ง และเมื่อถึงบ้านเขาก็ปี้เมียเขาทันที นี่ที่รัก เราห่างกันตั้ง2 ปี คุณยังพิษเหมือนเดิมเลยนะที่รัก
โอ้มันแน่นอนอยู่แล้วที่รัก
แต่ก็มีบางอย่างที่ทำให้เขาแปลกใจ ว่าแต่ที่รัก ทำไมคุณเอาไข่มาวางไว้ที่หัวเตียงล่ะครับ
คือว่าฉันขอสารภาพตามตรงนะคะ คือช่วงที่คุณไม่อยู่ฉันเหงาเหลือเกิน คือฉันนอกใจคุณค่ะ ทุกครั้งที่ฉันนอกใจคุณ ฉันจะเอาไข่มาวางไว้ที่หัวเตียงค่ะ เพื่อเตือนความจำว่าฉันทำผิดกับคุณไปกี่ครั้ง
โธ่ที่รัก ไม่เป็นไรนะ มันเป็นความผิดของผมเอง ที่ทิ้งคุณให้อยู่คนเดียวเป็นเวลาตั้ง2 ปี เราห่างกันตั้ง2 ปี เธอนอกใจฉันแค่3 ครั้ง ไม่เป็นไรนะที่รัก เธอคงจะเหงาจริงๆนั่นแหละ
ใช่ค่ะที่รัก ฉันไม่มีทางเลือกอื่นเลยค่ะ
ว่าแต่ เงินสดตั้ง200,000 บาทนี่ล่ะ คุณได้มาจากไหนล่ะที่รัก
อ๋อ เงินนั่นเหรอที่รัก ฉันก็เอาไข่ไปขายได้มาไงล่ะที่รัก